ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวแอดมินขอทดลองไลฟ์สดดูนะคะ ทดลองไลฟ์สดที่ช่องระฆังทอง V สอง นะคะ ก็รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวแอดมินกำลังแก้ไขอยู่ค่ะ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าทุกท่านจะมองเห็นไลฟ์สดไหมนะคะ อันนี้คือไลฟ์สดจากช่องระฆังทอง V สอง นะคะ เป็นหุ้นรอบเช้าของมาดามยูค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะตัดคลิปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ทดลองไลฟ์ดูค่ะ อันนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์เมื่อคืนนะคะ มีใครปังบ้างไหมคะสำหรับดาวโจนส์รอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี ของมาดามยูค่ะ ก็แตกไปเน้นๆเลยนะคะ ทั้ง หกเก้า นะคะ แล้วก็ เก้าเจ็ด เด้งๆไปเลยค่ะ ดาวโจนส์เมื่อคืน สำหรับฉบับนี้ก็เป็นหุ้นรอบวันของมาดามยูนะคะ สวัสดีทั้งสองท่านด้วยนะคะ วันนี้ที่ช่องระฆังทอง V สอง ค่ะ ก็เป็นการทดลองไลฟ์สดที่ช่องระฆังทอง V สอง นะคะ ปกติแอดมินก็จะไลฟ์สดที่ช่องหลักนะคะ วันนี้ก็แนวทางมาเช้าก็เลย เดี๋ยวทดลองไลฟ์สดดูนะคะ เผื่อวันไหนตัดคลิปไม่ทันก็จะมาไลฟ์สดให้นะคะ อันนี้เป็นแนวทางหุ้นรอบเช้า หุ้นรอบวันของมาดามยูค่ะ ก็สามารถแคปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะตัดคลิปให้อีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ไลฟ์สดให้ก่อนค่ะ สำหรับแนวทางท่านอื่นก็ยังยังไม่ส่งเข้ามานะคะ เจนุกแล้วก็อาจารย์สมพงษ์ค่ะ น่าจะประมาณแปดโมง แปดโมงครึ่ง แปดโมงสี่สิบนะคะ แนวทางจะมา อันนี้นิเคอิค่ะ ก็สามารถลุ้นได้ทั้งสองรอบเลยนะคะ ทั้งรอบเช้าและก็รอบบ่ายค่ะ วันนี้มาดามยูให้เด่นที่สี่และหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเก้า ชุดสามตัว สอง สี่ หนึ่ง แล้วก็จีนค่ะ ลุ้นได้ทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายนะคะ เด่นที่เจ็ดและสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เก้า ชุดสามตัว หก เจ็ด สี่ แล้วก็ห้างเสงนะคะ วันนี้เด่นที่ แปด และ หก แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเจ็ด หกศูนย์ หกสอง หกห้า หกเจ็ด ชุดสามตัว เก้า แปด หก ไต้หวันและก็เกาหลีนะคะ ใช้ใบแนวทางฉบับเดียวกันค่ะ วันนี้เด่นที่ เจ็ด และ แปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดห้า แปดเก้า ชุดสามตัว เก้า เจ็ด แปด ฉบับนี้ก็เป็นหุ้นรอบวันของมาดามยูนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะตัดคลิปลงให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เผื่อบางท่านอาจจะหาแนวทางไม่เจอค่ะ ไอ้ก็คลิปนี้ก็เป็น ทดลองไลฟ์สดนะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ